เอาละสวัสดีครับพบกับผม kiwi24 นะครับและตอนนี้ก็อยู่กับน้องช้างโคโค่เจ้าประจำนะฮะมาเล่น
ครับผม
The Final กัน ไปน้องลุยกันเลยดีกว่า
ลุยกันเลย
ไอ้น้องจำได้ไหมที่พี่ไลฟ์สดครั้งที่แล้ว
อ่าฮะ
ที่เล่น Roblox กับน้องอ่ะ
อ่าฮะ
ติดแดง
เอาไม่ติดแดงวะ
เพลงลิขสิทธิ์เพียบเลยที่น้องไปเล่น อุ้ยเดี๋ยวโหเสียงเกมดังมากเลยขอลดนิดนึง
<laughs> ดังมาก ลุยเลย
นี่น้องไปไหนแล้วเนี่ยโอ้ไปนู่นแล้ว
มานี่เลยครับผมเราต้องมา step แรกคือเราต้องไปแย่งกล่องกันก่อน
โอเคพี่ก็ลืมแล้วจำไม่ค่อยได้ไปแย่งกล่องใช่ไหม
มาเลย แย่งกล่องกันก่อนนะฮะ
แล้วเพื่อนเราอีกคนนะน้อง
เพื่อนเราอีกคนน่าจะแบบ อาจจะเตรียมอัดเหมือนพี่มั้ย <laughs>
เตรียมอัดคลิปเหรอ
เตรียมอัดคลิปเหมือนกันไม่มาเราลุยสองคนก็ได้อันนี้พี่มีน่าจะมีปืนฮิวใช่ไหมพี่หยิบมันขึ้นมาเลยก็ได้นะ
เดี๋ยวนึกว่าจะเล่นอัดอะไร ปืนฮิว
โอ้
ที่จะต้องฮิวน้องใช่ไหม
ตอนนี้ ตอนนี้กำลังนัวเลย
โอเคพี่จะฮิวน้องต่อไป
เดี๋ยว
น้องน้องน้อง
เอาก่อนเลยพุ่งแล้วพุ่ง
ฮิวฮิวโอ้น้อง
อุ้ย
<laughs> มันฮิวไม่ขึ้นเลย <laughs> น้อง ทำไมมันฮิวไม่ขึ้นเลยอ่ะ
<laughs> อยู่ๆก็บินไปเลย
มันไม่เหมือน Overwatch เหรออุ้ยนี่ใครกำลังชุบกันอยู่
ไม่มันค่อนข้างที่จะช้ายิงเลยพี่สามารถกดเลขสี่แล้วชาร์จไปปั๊มหัวใจน้องได้นะ
ใครกำลังชุบกันอยู่ โอ้ โอเคน้องตายอยู่ใช่ไหมอุ้ยพี่เก็บ 3 เลยอุ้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 ย
ใช่ใช่ ได้ เก็บสี่นะ <laughs> เอาเพื่อนเรานิ่งว่ะ
โอ้เนี่ยไอเกมนี้ชอบเพื่อนนิ่ง
เพื่อนนิ่งเปิดมานิ่งเลย ใช่แล้วเดี๋ยวเรามาชุบให้แป๊บหนึ่ง
แล้วมันคือมันไปไหนกันหมดอะ <laughs> ไม่อยู่แล้วเหรอ
มาตอนนี้มันเอากล่องเงินที่ได้ไปเข้าตู้ ATM แล้วพี่
โอ้นี่เพื่อนเราเดินแล้ว
ใช่
ชื่ออะไรวะเนี่ยชื่อโคตรยาวเลยใครสอนมันตั้งชื่อ <laughs> โอ้โหบอกทั้งชื่อบอกทั้งวันเกิด
ไปเลย
อ้าวต้องไปข้างล่างเหรอ
ลุยเลย ต้องนี่เลยนี่มาที่จุด B เพราะมาลงกันโดยจุด B ผมจะทำการพังตึกลงมานะฮะ
ได้เลยไหน โอ้โห
นี่ พังลงมาเลย
โอ้โห
พังลงมาเลย
ค้อนอันเดียว <laughs> ทำได้ขนาดอุ้ยอุ้ย อันนี้ก็คือเรากด
มันจะมีพวก
E ค้างใช่ไหม อุ้ยอุ้ยมีคนมีคนมีคนว้าน้องน้อง
ใช่ใช่ โอ้อ้า
<laughs> น้องทำรูเอาไว้เหรอ
มันคุม <laughs>
แล้วเพื่อนเราอีกคนเอาไปตายตรงนู้นอุ้ยอุ้ย แย่แล้วน้อง
เพื่อนเราอีกคนยังอ๋อนี่คือพี่ใช่ไหมพี่ยังไม่ตายใช่ไหม
พี่กำลังจะตายเดี๋ยวนี้แหละ
ยังก่อน
พี่น้องรอพี่ชุบอยู่ปะ
มันคุมไม่เดี๋ยวน้องเกิดเองมันเราสามารถหยอดเหรียญเพื่อเกิดใหม่ได้
โอ้โห ใช่แต่ตอนนี้มันพี่ติดมุมอะ <laughs> เออ
ไม่เป็นไร พี่ติดมุมเดี๋ยวน้องไปช่วยเอง
มันเอาไฟปิดลิฟต์พี่แล้วพี่ออกไม่ได้
เดี๋ยวรอสักครู่นะ
Jump pad deploy
อืม ไปเลย
เอา โอ้ยแล้วดันตั้งไงนี่ขวางทาง เอา
แกเอาสวัสดีครับ
เฮ้ย โอ้ยตัวนั้นมันอึด
อือทุบทุบ ทุบ
อุ้ยอุ้ยตายเลยเหรอ
ทุบ ทุบไม่เลี้ยงทุบไม่เลี้ยง
โอเคโอเค เพื่อนกำลังปล้นเงินอยู่
อ่าแย่งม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 า
อุ้ยอุ้ย โอ้ วิมันดีเหมือนกันนะอยู่
ทุบเลย โอ้โอ้โอ้
คือพออยู่ในระเบิดควันแล้วมันมองไม่เห็นศัตรูไม่เห็นชื่อไม่เห็นอะไรเลย
อ๋อของเราของเราของเราอุ้ยอุ้ย
พี่กำลังชุบใครอยู่วะเนี่ย
พี่กดเลข4แล้วพี่ก็ปั๊มเลยก็ได้
นี่ไงปั๊ม
เราจะแย่งมันคืน ตู้ต่อไปเพราะว่าตู้นี้ไม่ทันละ
โอ้ก็คือมันได้เลย 10,000
เราไปหาตู้ต่อไป ได้เลย จัดไป บอลทูเลยพังตึกก่อนเลย
ไร้รอยขีดข่วน
ไทเทเนียมแล้วนะ
<laughs> ทำลายอิฐได้ทุกอย่างนะฮะแต่ตึกกระจกไม่สามารถทำลายได้นะฮะอันนี้ล่ะทำลายได้นี่หว่า
อันนี้ทำได้อะไรที่เป็นสีเหลืองทำลายไม่ได้สีดำล้วนด้วยนะ
อ๋อ
ซึ่งเราจะมาเอามันก่อน
อ๋อเพื่อนมันทำอะไรน่ะ
โอเคทุบ ลงอ๋อสีเหลืองทุบไม่ได้
อันนี้คือเราต้อง รอเหรอ
เราต้องมาเปิดใช่แล้ว แล้วเราจะวิ่งไปที่ A
งั้นเดี๋ยวมันก็มากันใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้ว
โอ้แล้วน้องตรงนี้คือเป้านิ่ง
เอานิ่งมากแต่ไม่เป็นไร พี่หยิบตู้แล้วพี่ก็ไปเลยเพราะพี่วิ่งได้เร็วกว่าหยิบไปเลย
จริงเหรอโอเคพี่จะวิ่ง
หยิบแล้ววิ่งไปเลย
นี่วิ่งเร็วแล้วเหรอน้อง
ตัวพี่วิ่งเร็วกว่าน้องไง
โอ้โห เรียกเดินดีกว่าอย่าเรียกวิ่งว้าย
โอ้ มาตู้
ว้าย น้องน้องต้องช่วยพี่แล้ว
ลบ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 
โอเค โอเคพี่โดดไปได้ใช่ไหม
แล้ว ชุบทำไมชุบทำไม
ยิงมาก่อนใช่ไหมอุ้ยอุ้ย โอ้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 
<laughs> เกิดอะไรขึ้นพี่ชาย
โดนอะไรอะ
<laughs>
โดนระเบิด
เสียชีวิตเลย
เฮ้ยมีคนกำลังมาชุบพี่อุ้ยอุ้ยใครอะ
โอ้ย โอ้ใจกล้ามาก พี่กดเลข4อู้
เลขสี่อ๋ออ๋อมันมีที่ปั๊มเหรอโอ้ยปั๊มตรงนี้เลยเออมามา
ขับกดยิงเลย ตรงนั้นเลยเยี่ยม
เอาเพื่อนตายหมดแล้วปั๊มปั๊มปั๊ม
วิ่งก่อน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 ปั๊มไม่ได้มันมีคูลดาวน์มันมีคูล
ปั๊ม ปั๊มไม่ได้ปั๊มไม่ได้
ดีก่อนดีก่อนดีก่อน
โอเคโอเคโอเคพี่กำลังจะตายนั่งหิวแป๊บนี่ระเบิดอะไรอะ
ต้องฮิวกันเลยอันนี้ระเบิดสร้างกำแพง <laughs> ไม่ทันสร้างมันเอามีดมาแทงก่อนเลย นี่ไปเลยเราต้องลุยกันแล้ว
นี่ไอทีมม่วงทีมม่วงอืม เอ้ยมันจะตายมันจะตาย ไปไหนละเออสวยขโมยขโมย
โอเค
มันมีอีกนะมันมีอีกเมื่อกี้
ขโมยแล้ว คุ้มกันคุ้มกันคุ้มกัน
คุ้มกันอยู่คุ้มกันอยู่ อุ้ยอุ้ย
เอื้อ
อุ้ยมันไม่ตาย โอ้โอ้โอ้
ไอ้นี่มันเอาคูในปลาเลย
<laughs> โอเคน้องเราต้องรีบแล้ว
ต้องรีบแล้ว อุ้ย อุ้ยโอ้ jump pad
ใช่พี่ตั้ง jump pad ให้
เฮ้ยมันหล่นลงไปข้างล่างแล้ว
นี่
น้องมาปั๊มก่อนมาเอาขโมยก่อน
โอเคโอเคโอเคพี่คุ้มกันอยู่คุ้มกันอยู่ เดี๋ยวไอตัวคู่ในมันจะแอบวิ่งมา
โอเค
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่บ้อม ปืนฮิวใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
อุ้ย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 มาอีกมาอีกมาอีกน้อง
อืมโดนลูกซองฉันเข้าไปแก
คู่ในคู่ในตายอุ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนล่วง
อ้ว
ปั๊ม ปั๊ม
ฮึบโอเค
<laughs>
ว้าโอเคเราได้แล้วพี่
โอเคพี่ก็ ทำไมถัง เราได้ใช่ไหมโอเค
เราได้เราได้พี่หนีก่อนเลยหนีก่อนเลยก็ได้หนีก่อนเลยหนีก่อนเลย
เราต้องเปลี่ยนจุดใช่ไหม ได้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  <laughs> โอเคพี่จะแอบอยู่ตรงนี้มันไม่น่าจะเห็น
ซ่อนไว้ แอบเลยแอบเลย พักหายใจก่อนพักหายใจ <laughs> ไปแย่งมาไปแย่งมา
ชั้นไหนเนี่ยชั้นนี้
อันนี้นี่แหละฉันรักเธอนี่แหละจะไปอู้เข้าไป
อุ้ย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  โดนอะไรวะโดนน้องเหรอ
RPG ต้องยิงอัดเข้าไปเลยพี่เอากล่องไปเลยเอากล่องไปก่อนเลย
อ๋อ โอเคพี่จะเอากล่องไปแล้ว โอ้น้องข้างล่างเพียบข้างล่างเพียบเลย
โอเค ข้างล่างเพียบข้างล่างเพียบใช่ไหม
ใช่ใช่มันเอามีดไล่ฟันพี่ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไหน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 โอเค
<laughs> สวย โอเคพี่จะต้องไปที่จุด
จุดดีจุดดีจุดดี
ได้ได้ได้กำลังวิ่งไป
เออ ไปเลยไม่ต้องสนใจน้องทิ้งน้องไว้ข้างหลัง
พี่จะโหนไปยังไงวะ
อุ้ย ใจดีเหลือเกินโอ้โหเพื่อน
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
คุ้มกันให้อยู่คุ้มกันให้อยู่
ตีนเพียบ
เออ
ไหนคุณคนคุ้มกันทำไมร้องเอื้อ
คนคุ้มกันหลับไปแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย พี่กำลังวิ่งอยู่
ถ้าพี่รู้สึกโดนไล่ขึ้นมาพี่ทิ้งกล่องไปเลยครับปาไปไกลๆเลย
ได้ พี่ได้ยินเสียงมันมาดักหน้าพี่ น้องพี่ไม่สามารถไปทางไหนได้เลยมันอ๋อนี่ไงกระโดดออกหน้าต่างได้
นี่พังกระจกได้พังกระจกได้ อุ้ยอุ้ยอะไรนะ
โอ้ โอ้ยคุณนายคุณนายขอโทษคุณขอโทษมาดิมา
ผู้ใด กำลังไปช่วยแล้วแป๊บนึง
โอ้โหมันเอาไปเลย โอเคน้องหลังหลังหลังตัวนึง
โอเค คู่ในเหรอคู่ในเหรอโอ้ย
โอ้ยอุ้ยปืนน้องมันแรงขนาดนั้นเลย
RPG
เอาน้องตายแต่ว่า
ตายเลยเป็นการพอรอเพื่อนมา
อุ้ยมีคนมาชุบ โอเคมันชุบเดี๋ยว
ปุ๊บแล้วพี่ก็ใช้ของพี่แล้วพี่ก็ใช้ของพี่ โอเค โอเค
สวยสวยสวยไงต่อ
อุ้ยมันอยู่ข้างบนโอ้โอ้ข้างล่างก็มี
อุ้ยแย่และล่วงหมดเลย โอเค ชุบ พี่ได้ยินเสียงเดิน
ชุบเด็ดๆเลย ไม่เป็นไร
อุ้ยโอ้โหโดดมาตรงนี้
โอเค
โอเคพี่เดี๋ยวพี่หยิบเพื่อนมาแอบชุบก่อน
ได้เลยจัดไป
ชุบอยู่ชุบอยู่ โหเลือดเหลือ 4อุ้ยแย่แล้วชุบหลุด
มันจะ ปาระเบิดแก๊ส
อุ้ยเอามันเกิดใหม่มันเลือกเกิดใหม่มันไม่ชุบ
โอเค เกิดใหม่เลือกเกิดใหม่ไม่เป็นไร
โอเค
พังเลย
เอาน้องข้างล่างอ่ะ โอ้ยพี่เบิ้มพี่เบิ้มพี่เบิ้ม รับ damage
โอเค
เดี๋ยวพี่ชุบเพื่อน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 ชุบเพื่อน
ได้
<laughs> ชุบเพื่อนโอเค
ปาระเบิดไฟก่อนเลยให้มันแย่งไม่ได้ โอ้โหโอ้โหการหิวนี่มันอะไรกัน
อ๋อเราต้องกันตรงนี้ไว้คือเราแค่อยู่ใกล้ๆมันก็ยึดโอเคพี่อุดรูไว้
ใช่ใช่ใช่
โอ้ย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 โดนอะไรวะ
โอ้โห RPG
โอ้ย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  ต้องฮิวต้องยืนนิ่ง
อ้อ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 
ฮิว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 
เดี๋ยว
ฮิวฮิว
ช่วยด้วยเฮ้ยมีคนกำลังจะเอา ฉันไม่ให้
ไปเลยไปเลยไปเลย
ฉันไม่ให้ อืม
อุ้ยอุ้ยด้านนี้ โหมาเต็มเลย
คุ้มกันด้วย
คุณไอคุณไอ คุณไอ
กูในกูใน
แต่คุณไอตาย อุ้ยน้องโดนไฟปะ
ไม่เป็นไร
น้องน้อง
ไม่เป็นไร
น้องมันจะมาข้าง
พอหัว
อุ้ยอุ้ยคุณไออุ้ยไม่ใช่ดีกว่าซาบาต้า อุ้ย
<laughs>
อุ้ยอุ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้
เอา
ไม่แน่ละ
อุ้ยโอ้โห reload พี่
ชุบตีตี
เยี่ยมมากเออ โอ้โห
เอาว่าโคตรเดือดเลยทีมเรา
อุ้ยอุ้ยเอาเพื่อนเราปาระเบิดใส่น้อง
โอ้โห
<laughs> วิน โอ้โหเกมแรกมาเป็นไงชนะเลย
<laughs> ชนะเลย
<laughs>
นี่
นี่
หน้าเหมือนกัน
ยืนเท่อยู่คนเดียว
โอ้โหมันใส่สูตรคนเดียวเลยเว้ย โอ้ถือว่าชนะนะฮะ
เราต้องขอบคุณคุณPTR Nazarov 28 06 1967 กันด้วยนะฮะ
โอ้โหโคตรเหนื่อยเลยกว่าจะอ่านชื่อจบ
<laughs>
โอ้โหทีมนู้นคนญี่ปุ่น
คนญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยโอ้โหได้แต่ง
โอ้แต่ว่าจะสู้คนไทยได้ไงแล้ว
เออเราเด็ดอยู่แล้ว
ดูสกอร์พวกเราดิโคตรเยอะเลย
<laughs>